ตอนที่ สามสิบหก เจ้าชายเฟริน ตกลงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ ท่านโกโดม เจ้าหญิงวิเวียนเป็นคนแรกที่หมดความอดทน แล้วเอ่ยถามขึ้นก่อน ในตาสีเขียวบอกความกลัดกลุ้ม ทุกคนแวะเวียนมารออยู่ที่หน้าห้องบรรทมเจ้าหญิงเฟริโอนาเป็นเวลากว่าหนึ่งวันหนึ่งคืน แต่ไม่เคยได้รับอนุญาตให้เข้าพบ ไม่แม้แต่ข่าวใดๆทั้งสิ้น ทั้งหมดเป็นเพราะกระหม่อม หม่อมฉันละหลวม โกโดมตอบ ในตาโคมุสยามนี้หม่นหมองไปหมด แล้วยังไงคะ วิเวียนยังซัก มีใครสักคนเล่นตลกฝ่าบาท ใครสักคนฉวยโอกาสสับเปลี่ยนเลือดจิ้งจอกเก้าหางที่หม่อมฉันเตรียมกับเลือดของเกเดอร์บอส ทำให้เจ้าหญิงคืนร่างไม่สำเร็จ ท่านอาเธอร์ว่าพี่หญิงอาจคืนร่างไม่ได้ไปตลอด แต่ตอนนั้นที่ท้องพระโรงก็เห็นกันอยู่แล้วว่าพี่หญิงกลับเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้ว วิเวียนกล่าว เม้มริมฝีปาก ถึงจะยังไม่ได้คืนร่างเป็นผู้หญิง แต่ท่านก็กลับเป็นมนุษย์ และยังมีปัญหาอะไรอีกเหรอคะ ถึงให้เข้าเยี่ยมไม่ได้ เรื่องไม่ง่ายอย่างนั้น โกโดมเปลย ถอนหายใจเบา ท่านไม่เข้าใจ แล้วทันใดประตูห้องก็เปิดออก ราชาแห่งอาณาจักรเดมอสก็เดินออกมา แล้วประตูก็ปิดลงสนิท กวาดสายตามองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ก่อนเอ่ย งานพวกท่านก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว วังเดมอสไม่ชอบต้อนรับคนนอก เสร็จธุระแล้วก็เชิญกลับ คำกล่าวไม่มีไมตรีตรงไปตรงมายิ่งนัก แล้วพี่หญิง วิเวียนเปรยขึ้นก่อนอย่างลืมตัว ลังเลเป็นที่สุด เพราะรู้สัมผัสได้ว่าคนตรงหน้าน่ากลัว รู้ถึงความน่ากลัวจากเหตุการณ์ที่ท้องพระโรง เจ้าเอเวเดสขยับรอยยิ้ม เจ้าหญิงคงต้องเปลี่ยนเรียกใหม่เป็นพี่ชาย เพราะเฟริโอนาคงจะกลับเป็นเจ้าหญิงไม่ได้อีกต่อไปแล้ว คำดำรัสเรียบง่ายราวกับพูดเรื่องไม่สำคัญ แต่ให้คนฟังในตรงนั้นถึงกับแทบลืมหายใจ ท่านคงล้อเล่น เสียงเครียดดังมาก่อนจากเจ้าชายโรเวน ถ้าไม่มีวิธีที่จะกลับคืนเป็นเจ้าหญิงได้อีก ท่านคงไม่ใจเย็นอย่างนี้ ท่านคงลืมไปเจ้าชายโรเวน สำหรับฉันจะลูกสาวลูกชายก็มีค่าเป็นลูก เอวิเดสยักไหล่และหัวเราะเบาๆ เป็นลูกชายก็ดี จะได้หาสะใภ้ให้น่ารักน่ารัก แต่งเข้าไม่แต่งออกได้กำไรไม่ขาดทุน เอาเช่นนั้นหรือพระเจ้าค่ะ โกโดมเอ่ยรับบัญชาในเนตรดุดุไพรมาก่อน บัญชีความผิดพลาดของเจ้า ข้าสาสางแน่โกโดม คำตำหนิชัดที่คนถูกตำหนิสะดุ้งไหวตัวก่อนรีบเปลี่ยนเรื่อง ถ้าเช่นนั้นฉลองพระองค์ แล้วข้าวของทุกอย่างหม่อมฉันคงต้องสั่งเปลี่ยนใหม่หมด เออ แล้วพระนามจะให้เปลี่ยนไหมฝ่าบาท ก็ต้องเปลี่ยนสิ เขาชื่อเฟรินก็ชื่อเฟรินนั่นแหละ บ้า บ้าแน่ๆ อาเธอร์ทนไม่ไหวก็อุทานขัดขึ้นก่อน ในตาหงุดหงิดแต่บอกไม่ถูกว่าขัดใจที่ตรงไหน มันบ้า ฉันก็รู้ แต่เรื่องมันแล้วไปแล้วจะบ่นโทษไปทำไมกัน ท่านอาเธอร์ คนมากประสบการณ์เอ่ยกว่าเตือนก่อน เหตุการณ์ตอนนั้น ฉันทำได้มากที่สุดก็แค่ย้อนมนต์กลับมาก็เท่านั้น ความจริงถ้ายังเลือดจิ้งจอกเก้าหางอยู่ มีเลือดเหลืออีกสักหน่อย ฉันก็อยากเอาลูกสาวกลับมาหรอก แต่มันทำไม่ได้ แล้วจะคิดอะไรให้มันมากมาย ในตาสีดำขลับลึกล้ำของเอบิเดสจ้องมองเข้าไปที่ดวงตาของอาเธอร์ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เจ้าชายใจสิงรู้สึกถึงสัมผัสความอ่อนแอในใจตัวเอง ความอ่อนไหวและความหวั่นกลัว อาจมีจิ้งจอกเก้าหางหลงอยู่อีกสักตัว คาโลพึมพำในที่สุด ฉันก็อยากให้มี แต่ความจริงก็คือความจริง เจ้าปีศาจกล่าว แล้วทอดพระทัยเบา เอาเป็นว่าพวกท่านพร้อมเดินทางเมื่อไหร่ก็เดินทางกันออกไปได้เลย เรากับลูกสาว ไม่ใช่สิ ลูกชาย ขอส่งท่านที่นี่ก็แล้วกัน ให้หม่อมฉันพบพี่หญิงสักครั้ง วิเวียนขอขึ้นในที่สุด เสียใจด้วย ลูกชายของเราไม่มีอารมณ์อยากพบใคร แล้วต่อไปนี้ขอเจ้าหญิงช่วยเปลี่ยนการเรียกด้วย ถ้าเรียกอย่างนั้นอีก เราจะถือว่าท่านไม่ให้เกียรติเจ้าชายแห่งเดมอส น้ำเสียงเอวิเดสราบเรียบ แต่บอกความตั้งใจจริง มันทำให้คนขอไม่กล้าจะขอต่อ แต่หมอนั่นยังต้องกลับไปเรียนต่อ คิวเอ่ยขึ้นบ้าง ลาออก เดี๋ยวฉันในฐานะที่เป็นพ่อ จะส่งจดหมายแจ้งไปบอกที่เอดินเบิร์กเอง ทำไมต้องลาออก เสียงคราวนี้ดังจากเจ้าชายแห่งคาโนวาล ในตาสองคู่สบจ้องมองกัน แล้วดวงตาสีฟ้าคู่สวยกลับถลึงจ้องกลับ ไม่ใช่ไม่กลัว แต่มันกลัวจนลืม มันกลัวเรื่องอื่นจนลืมกลัวกับดวงตาคู่ตรงหน้า กับแค่เป็นผู้ชายแล้วยังไง หรือเป็นเจ้าชายเรียนที่เอดินเบิร์กไม่ได้จนต้องให้ลาออก ฉันไม่มีปัญญาส่งลูกไปเรียนโรงเรียนแพงๆอย่างนั้น คำตอบกลับว่าไปนู่น ยั่วให้คนฟังฉุนกึกไปเป็นแถว แต่เจ้าชายคาโนวานบัดนี้กลับยังคงสงบ เอ่ยเจรจาต่อรอง งั้นให้ฉันพบเฟเรนสักครั้ง เสียใจ เจ้าปีศาจว่าแล้วไหวไหล หันไปมองโกโดมแล้วสั่งงาน ส่งแขก จะก้าวเดินจากไปแต่แล้วต้องหยุดชะงัก เมื่อคนที่เขาสั่งห้ามมันดันไม่ฟังเสียง กลับสาวเท้าเดินตรงไปที่ห้อง สายตามองร่างอวดดีที่กำลังเดินตรงเข้าไป แววกริ้วเกมเอ็นแกมเอ็นดูก็ฉายระริกในดวงตา ท่านจะหยุดอยู่แค่นั้น คาโร กระแสเสียงเย็นเยียบ แต่คนฟังกลับสาวเท้าไปอีกก้าว ถ้าไม่หยุดจะหาว่าเราไม่เตือน ท่านคาโลหยุดเถอะอย่าล้อเล่นเลยฝ่าบาทเอาจริงแน่ โกโดมรีบปราดเข้าไปห้ามพัลวัน แต่ในตาสีฟ้ากลับมีประกายวาวแล้วสาวเท้าเดินฉับต่อไป แล้วก่อนที่อะไรจะเลวร้าย เสียงหนึ่งก็ตะโกนร้องออกจากห้อง อย่าทำอะไรนะพ่อให้มันเข้ามา แล้วร่างของเจ้าชายคานาวาก็หายเข้าไปหลังประตูบานใหญ่ รู้ตัวหรือเปล่าว่าแกชอบทำตัวเป็นฮีโร่ เสียงคุ้นเคยกระเซ้า ขณะที่ดวงหน้าคุ้นเคยต้องแสงสวรรค์สะท้อนในจักษุ เร่งให้ก้าวเท้าไปยืนชิด กวาดมองดวงหน้าคนที่แสนจะเป็นห่วง พลันบางอย่างก็วิ่งเข้าสู่ความรู้สึก ให้ความลังเลสงสัย วิ่งเป็นเจ้าครองใจ เอื้อมมือใหญ่คว้าร่างคนตรงหน้าเข้ามากอดในอ้อมแขน ให้เจ้าของร่างเริ่มดิ้นขลุก เมื่อถูกเอาตัวเขาแนบแผ่นอกกว้าง แต่คนกอดกลับไม่สนใจไปอย่างนั้น เมื่อสมองกำลังทำงานหนัก ไหล่บางแขนเล็ก แล้วก็ พอได้คำตอบเท่านั้น เจ้าตัวก็รีบคว้าร่างคนตรงหน้าออกขวับ ก่อนรีบปล่อยมือออกราวต้องของร้อน ดวงหน้าร้อนเผาโดยเฉพาะกับประโยคตามมาของเจ้าของร่างที่ถูกเอาเปรียบ ไอ้ทะลึ่ง ดวงหน้าขาวๆขึ้นสีเรือ รีบเมินสายตาไปทางอื่นไม่กล้ากลับมามองสบตาอย่างเคย ทำเพราะหัวใจกำลังเต้นเร็วก่อนจะปั้นสีหน้าเคร่ง ถามเสียงเครียด ตกลงยังไงกันแน่ นายเป็นผู้หญิงแล้ว แต่พ่อนายกลับว่านายเป็นผู้ชาย แถมว่าจะไม่ให้กลับเอดินเบิร์ก สาวน้อยขยับเอามือจับเสื้อที่ถูกคนกอดจนยับและตอบไปนู่น นั่นมันก็ต้องดูสถานการณ์ สถานการณ์ยังไง เฟริน คาโรซัก แกก็รู้ ตอนนี้มีไอ้บ้าโรคจิตที่มันคงจะครอบครองโลก ขโมยพลังในคทาไปแล้ว แถมฉันยังเป็นอุปสรรคกับมันอีก ไอ้ที่เอดินเบิร์กจะปลอดภัยแค่ไหนก็ไม่รู้ ฉันเห็นด้วย ประโยคต่อมาคราวนี้คนฟังชะงักกึก หมายความว่าไง เฟรินท้วง ตาชักวาว บางทีแกอยู่ที่นี่อาจจะปลอดภัยกว่า คาโลเอ่ย คราวนี้คนฟังก้าวเท้าสวบมายืนชิด ชี้นิ้วจิ้มเข้าที่อก แกคิดว่าคนอย่างเฟรินเดอบาโรนี่มันขี้ขลาดนักหรือไงฮึ คนกล้าหาญว่าแล้วขยับรอยยิ้มก่อนแจกแจง เพราะมันมีคนบ้าที่คิดจะฆ่าฉันเพื่อขโมยพลังจากคทา พ่อเลยว่าถ้าปล่อยทุกคนเข้าใจว่าฉันไม่เป็นเจ้าหญิงที่มีพลังอะไรนั่นแล้วก็น่าจะปลอดภัยกว่า ยิ่งถ้าฉันไม่กลับออกไปจากเอเดนเลยก็คงจะดี เพราะให้เรื่องนี้ถึงได้เถียงกันมาจนถึงตั้งวันกับคืน แต่ก็ยังไม่ได้เรื่อง แต่นายก็เป็นผู้หญิงแล้วจะไปบอกว่าเป็นผู้ชายได้ไง คาโรทัก เฟรินพยักหน้าเนิบๆ นี่เป็นความลับ ฉันกะจะบอกแค่กับแกกับคิว คนอื่นฉันไม่ไว้ใจ แล้วพ่อนายไว้ใจ คาโลขัดไปอีกเรื่อง ว่าถ้าเป็นเรื่องของพ่อ พ่อจะไว้ใจไม่ไว้ใจก็ตามใจพ่อสิ แต่นี่มันเรื่องของฉัน มันก็ต้องขึ้นอยู่กับฉันไว้ใจหรือไม่ไว้ใจ เฟรินตอบแล้วหัวเราะเบาๆก่อนเดินไปคว้าแหวนที่หัวเตียงขึ้นมา แค่สวมแหวนนี้ของพ่อ เฟรินพูดพร้อมสวมแหวนเข้านิ้วก้อย ในตาคาโลยังสงบมองอย่างสงสัย ฉันก็เป็นผู้ชายแล้วไม่เชื่อพิสูจน์ดู เฟรินพูดแล้วก้าวเท้าเข้าไปใกล้ ส่งสายตาบอกให้คนตรงหน้าพิสูจน์ คนถูกท้าปราสายตามองลังเลชั่วอึดใจแล้วก็ยังไม่พิสูจน์ คนท้าขี้รำคาญเลยคว้ามือจับหมับที่ลงที่อกตัวเองเข้าให้ สรุปก็อย่างนี้ พ่อคนนี้น่ากลัวนายก็อย่าหาเรื่องบ่อยๆ ฉันกลัวแทน แล้วเอเดนเบิร์กจะเอายังไง คาโรถาม แหงอยู่แล้วก็ต้องกลับสิวะ แกก็รู้ว่าฉันไม่ค่อยถูกชะตากับเดมอส อยู่นานๆไม่ไหว นานๆมาทีว่าไปอย่าง แต่สงสารพ่อ พูดแล้วก็ว่าไปอีกเรื่อง พ่อไม่มีเพื่อนเล่นคงเหงา เอานี้แกกับคิวอยู่เป็นเพื่อนฉันที่นี่ก่อน แล้วค่อยหาทางตะล่อมขอพ่อกลับเอเดน ในตาสีฟ้าทอดมองคนตรงหน้าอย่างอ่อนโยนก่อนเปรยถามขึ้นใหม่ แล้วถ้าไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จก็แอบเผ่นสิวะ จะไปยากอะไร ฮึ แกจะเผ่นหนีเจ้าปีศาจได้นะเหรอ มาดัสเดอบโรเคยทำมาแล้วนะเฟ้ย และแกก็ควรจะรู้บ้างว่าฉันมันลูกใคร เจ้าตัวดีว่าแล้วก็หัวเราะชอบใจ